YimYamFamily สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มแย้มจะมาประกอบต้นคริสต์มาสนะคะ นี่คือต้นคริสต์มาสของเราเลยค่ะ แต่ยังไม่มีใบนะคะ เพราะยังไม่ได้ประกอบ
อันนี้ท่อนล่างนะคะ อันนี้คือท่อนบนที่มันจะติดกันอยู่อย่างนี้ค่ะ
โอ้ย
เออ
โหยาวอย่างนี้เลยล่ะคะใบของเราต้องดูดีๆนะคะมันจะมีสีเห็นไหมคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะตามสีนี้เลย
จะมีสีนะเราต้องเสียบตามสีนะนี่คือสีน้ำเงินเราก็ต้องเสียบตรงนี้นะคะ
สีน้ำเงิน
แนะนำให้เสียบข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะมันจะได้ง่าย
ขาวค่ะเอื้อมถึง
ขอติดบ้างขอติดบ้าง
เดี๋ยว โอ้โหสูงเกินยังเอื้อมไม่ถึง
<laughs> สูงเกิน
ตอนแรกนึกว่าต้องแค่เนี่ย
โอ้โห
มันจะต้องกดลงไหมอ่ะ
จ้าได้ค่ะเดี๋ยวเราจะตกแต่ง
ไม่ใช่สิ แค่เนี้ยง่ายๆอย่างเงี้ยดูลง
สุดท้าย
ใช่
มาแล้วก็แปะแล้วก็
ใช่
ใช
จะเอาอันนี้ไว้สุดท้าย
่ โอเคไว้สุดท้ายค่ะ
แล้วก็สีส้ม
สนุกอ่ะ
สนุกเหรอคะ
โอเคเรียบร้อย
เด็กๆเด็กๆได้ประกอบต้นคริสต์มาสด้วยตัวเองเลยนะคะ
แต่มันเสี่ยงเหล็ก
เป็นปีแรก
ที่ได้ทำเองกันเองแต่มันเสี่ยงเหล็ก
เพราะว่าปีที่ผ่านมานี่คือยิ้มแย้มยังเด็กอยู่ไงเสียบลงไปเลย
หนูยิ้มเป็นท่อนล่างยิ้มเป็นท่อนบนค่ะ ปีหน้า
มันจะมีรูนะคะนี่ค้างไว้เลย
ทั้งยิ้มทั้งแย้มอย่าง
แม่ปุ๋ยซื้อต้นคริสต์มาสนี่มาคือค่อนข้างที่จะมีราคาแพงอยู่นะคะแต่มันอดทนค่ะมันทนมันแข็งแรง
คุ้มเสีย อันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
ใช่ค่ะหลายปีมาต่อไปสีแดง
หลายปีแล้ว นี่นี่นี่แม่ปุ๋ยฟังนะคะ ก็คือ
โอ้สีแดง
ต้นคริสต์มาสระวังเหล็กทิ่มตานะ
โอ้ใช่ใช่ใช่เห็นไหมมันเป็นตะขออย่างเงี้ยนะ
ยิ้มแย้ม แบ่งคนละท่อนค่ะ ก็คือปีหน้าเป็นแม่ปุ๋ยจะหนูยิ้มจะได้ทำท่อนบน เพราะว่าปีนี้ยังได้ทำท่อนบนแล้วเพราะทั้งยิ้มทั้งแย้มอยากทำท่อนบนกัน
อ๋อ แล้วข้างบนคือจะเป็นเป็นจุดยอดนะคะ
ปีหน้ายิ้มก็ได้ทำท่อนบน ปกติยิ้มแย้มไม่เคยทำมาก่อน
เหมือนจะยากแต่มันง่ายมากแล้วก็สนุก
เออเหมือนจะยากแต่มันยากง่ายมาก
เหมือนจะยากแต่มันง่ายเพราะมันมีสีให้เราเสียบได้ตามสีและก็มันก็จะเป็นไล่ตั้งแต่กว้างขึ้นไป
ยิ้มอยากต่อให้เสร็จเร็วๆ
ฐานก็เป็นสามเหลี่ยมเหมือนต้นนั่งไงที่เราทำเห็นไหม
เพราะ ยิ้ม
เนี่ยมันจะเป็นเห็นฐานกว้าง
ยิ้มอยากต่อให้เสร็จเร็วๆเพราะ อย่างต่อไปที่พอเราต่อเสร็จเราก็จะได้มาตกแต่งต้นคริสต์มาส ใช่ไหมคะคือแต่งงานได้ไหมคะ
โอ๊ยคุณแต่งงานกับฉันเหรอโอเคฉันตกลงฉันจะแต่งงานกับคุณ ยอดของมันสุดเลยสุดข้างบนเลย แท้ เสร็จแล้วนะคะ
มันต้อง
เสร็จแล้วประกอบเป็นลำต้นนะคะแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะเพราะเราจะต้องกางต้นคริสต์มาสแต่ละช่อนะคะกางใบ
เราต้องบานอันนี้สักนิดนึงอ่ะ
นี่กางออกกางออกเหมือนหนูยิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
ท่อนกลาง
กางข้างล่างเลยหนูยิ้มเห็นไหมค่อยๆค่ะค่อยๆดึงออกดีๆนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็กางออก แล้วก็กางออกอย่างนี้ค่ะ กางอย่างนี้นะคะ กางนี้เลยกางนี้เลย กางออกให้มัน
มันก็ยากอยู่นะเวลาจะทำอะไรพวกนี้เนี่ย
ให้ พุ่มของมันสวยๆนะคะ
ตอนนี้นะคะต้นคริสต์มาสของเราเสร็จแล้วนะคะ
ว้า
นี่เลยค่ะ
วสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะเป็นพุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะไม่มีช่องว่างมันเป็นเหมือนต้นคริสต์มาสที่แบบพองๆหนาๆนะทุกคนแม่ปุ๋ยพาเข้าไปดูใกล้ๆเห็นไหมคะเย้ ว้าว และขั้นตอนต่อไป เราก็ถึงเวลาที่จะมา
ตกแต่ง
ตกแต่งกันแล้วนะคะนี่เลยของตกแต่งของพวกเราแนะนำให้ห้อยตรงนี้ก่อนค่ะ ห้อยให้ทั่วเลยนะคะว้าวว้าวเต็มไปหมดเลย มีสีทองสีเงินอ่ะเลือกห้อยแบบนี้เลยค่ะเอาเกาะไว้ใช่แบบนี้เลย นี่แบบนี้เลย
เอากระจายกระจายนะ
ใช่ค่ะเลือกให้มันกระจายกระจายนะคะ ว้าว ว้าวสูงมา
ยิ้มยิ้มว่าข้างข้างหลังนี้มันดูว่างเปล่าตรงนี้มันดูว่างเปล่า
ก เรายังไม่ครบเลยเรายังใส่ไม่หมดเลย อันเล็กห้อยเลยค่ะห้อยอันเล็กบ้าง เราห้อยลูกตุ้มเสร็จแล้วนะคะ
นี่เลยค่ะ
ว้าวดูสิสวยงามมากๆเลย
วนมาให้อันนี้กัน พิเศษมากเพราะมันไม่ใช่แค่ลูกกลมๆมันมี ลูกโบ
โบ
อันเนี้ยอันเนี้ย
มีหลายๆอย่างใช่ไหมคะอ่ะเราเทเลยเราเทเลยมีอะไรบ้างว้า
candy cane เทเทเท ว้า
วโชว์หน่อย
ดาวอยากทำอันนี้อยากติดอันนี้
เออมีห้อยตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องห้อยด้านข้างแบบเป็นอย่างเงี้ยค่ะที่มันย้อยๆอย่างเงี้ยให้หมดก่อนมีเกล็ดหิมะ
หยุดหยุดหยุด เราจะ
มีกวางด้วยเป็นสีส้ม
เอาอันนี้ก่อน เราจะ
แล้วก็มีตรงนี้
เลือกกัน เธอจะห้อยอัน
นี่นี่นี่เทตรงนี้อีกทุกคนทุกคนเทตรงนี้อีก นี่เขาเรียกว่าเป็น snowman ว้าวเต็มไปหมดเลย
เราจะเขาจะห้อยอันเขาจะห้อยอันนี้เขาจะห้อยอันนี้เธอเลือกอีกอันนึงอันนี้เราแบ่งกันนะ
เต็มหมดเลย โอเคห้อยเลยค่ะห้อยเลยห้อยเล
คนละสามเซตของฉันมันจะวาง
ย โอ้หนูยิ้มจะห้อยเป็นเหมือน candy นะคะน่ารักจังเลย
ว้าว
ไหนอีกคะไหนอีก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  ว้าวตังแนงตังแนงตังแนงเลยหนูแย้มนะคะวู้ตรงนี้เป็นเหมือนเพชรค่ะเป็นเหมือนดวงเป็นเหมือนหลอดไฟค่ะ นี่
Snowman
อ่าต่อไป snowman หรอ เย้น่ารักหมุนติ้วๆเลยอ่ะ <laughs> อีกตัวหนึ่งห้อยตรงไหนข้างบนนี่เหรอว้าวน่ารักต้นคริสต์มาสของเราเริ่มมีสีสันแล้วอะทุกคน ต่อไปอะไร
กวางค่ะ
โว้ กวางสวยนะ เนี่ย
ให้ตรงนี้
กวางเป็นสีทอง
นี่ค่ะ
อะไร ว้าว snowman
ยัดใส่ในยัดใส่ในกระเป๋ากางเกง
อุ้ยน่ารักดูสิกวางเป็นสีทองโอ้ดูของหนูแย้มค่ะทุกคนเป็นเกล็ดหิมะเป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะ
ห้อย
เกล็ดหิมะน้ำแข็งนะคะอุ้ย
ปีนี้เราจะเน้นข้างหน้า
snowflake ใช่ไหมคะน่ารักมากเลย
ต่อไปนะคะโบที่จริงมันมีสองอันแต่ยังติดไปอันนึงแล้ว
ว้าวสวยมากเลยค่ะทุกคน
ยังจะติดข้างล่างนี้
โอ้ยติดข้างล่างเลยเหรอตรงกลางตรงนี้โล่งๆไปเนาะ
มันจะติดตรงนี้เพราะข้างล่างไม่ค่อยมีอะไร
โอ้ย น่ารักนะ ให้อย่างนี้เลยอ่ะ ย่า ปีนขึ้นไปเลยจ้าได้ไหมอาจารย์ ว้าว ตอนนี้เราเหลืออุปกรณ์อะไรบ้างคะ
เราจะติดอันนี้ก่อนติดอันนี้ก่อนมีเส้นเดียวใช่ไหม
โอ้เป็นเส้นเส้นผ้าเหรอคะ
ถ้าอยากได้เส้นสีขาว
แล้วก็คล้อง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 ไปตามต้นคริสต์มาสเลยนะคะไปเลย
มะนาว
ผัดผัดอย่างนั้นแหละค่ะถูกต้องค่ะ โหยดูสิเริ่มสวยงามแล้ว
เรียบร้อย
โอ้โห
อย่างต่อไปนี่ค่ะ
ว้าวอันนี้เด็ดสุดเลยนะทุกคนเป็นโซ่สีทองอ่ะเป็นสร้อยสีทองแล้วเราก็จะเนี่ยค่ะวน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 ไปรอบต้นคริสต์มาสเลยนะคะ หนูยิ้มใส่ข้างล่างนะคะหนูแย้มใส่ข้างบนนะคะ
ว้าย
ไปแล้วมัน สั้นนะคะแม่ปุ๋ยแนะนำว่าหนูยิ้มให้ขยับขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึง เพื่อที่มันจะได้แบบวนวนได้หลายรอบเน้นข้างหน้าเลยค่ะ ตรงนี้มันเหลือเนาะเราก็สามารถแบบอย่างนี้ได้ค่ะพาดลงไปอย่างนี้เลย ใช่อย่างนี้เลย
แย้วจะเริ่มจากฝั่งนี้พอดี
โอ้ยสวยนะคะเนี่ยถึงไหม โอ้โหดูสิ
เอ๊ะ
เอ้า ทำไม ทำไมปนกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ
นั่นแหละ
นี่ อ่ะดูหนูแย้มดูหนูแย้ม ว้าว น่ารักมากอุ้ยสุดท้ายแล้วนะที่เราจะไปเสียบดาวบนยอดสุดเลยพร้อมหรือยังขึ้นมาสองคนเลยพร้อมนะเสียบดาวเลยจ้า
ว้ายนั่นนั่น
หมุน ใจเย็นเย็นเย็นหมุนหมุนคนนึงจับ โอเคผมจะได้แล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ เด้เด้ เด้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  ว้าวสวยมากเลยค่ะ ต้นใหญ่มาก สูงกว่าหนูยิ้มหนูแย้มอีก
ตอนแรกนึกว่าจะสูงแค่นิด
ว้า วเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยโอ้ ดูสิ สวยมากๆเลย อะไรเนี่ย นี่
ไม่รู้
เสร็จแล้วเราก็จะช่วยกันขยับเข้าไปชิดมุมเลยค่ะ อ่าช่วยกันนะคะ ไปไปเลยเห็นแต่เท้าหนูแย้ม ไปอีกนิดนึงโอเคค่ะ เสร็จแล้วเราประกอบต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วนะคะ